เดี๋ยวลง YouTube
สวัสดีครับ
เออลง YouTube
Channel ครับผมพอดีว่ามาซื้อน้ำแข็งแล้วน้องเขาเฮ็ดโครงงานจบบ่
แม่นครับ
อันนี้น้องหยุดเด้อเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งโครงงานจบของน้องเขาครับผมมีมิกหน่อยตัวนึงเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์ครับอันนี้เสียบไฟบ้านบ่นี่คือ
แม่นเสียบไฟบ้านแล้วก็ใช้สวิตช์ทิ้งตัวหนึ่งข้างหลัง
อ๋อ ต่อไฟอยู่บ่นี่คือใส่ไฟหมออยู่ตอน
อยู่ในใส่ในสวิตช์ทิ้งกับไฟบ้านก็เสียบมาอยู่
อ๋อ ครับลองฟังเบิ่ง ไม่มันคือห้ำตัวคือบ่ลงสายสัญญาณตัวตรงของเก่าเด้ มันยังบ่ซีเรียสซ้ำนี่ นี่ครับ โอ้มีกลางอยู่4ใบครับผม เบียดจักใบสอง
ครับผม
เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ธรรมดาครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งน้องเขามีเสียงก่อนน้องเขามีจั่งใด ครับผมเป็นโซฟาซื้อว่าหยังเดี๋ยว ซื้อโครงงานซื้อว่าหยังเนี่ย
โซฟาออดิโอ
โซฟาออดิโอเครื่องเสียง นี่ครับผม พอดีว่าอยู่ร้านเคนเขาเจ้าก็มา นั่งขาฟังอยู่บักหลายเลยโอ้คักคักคัก เอามาฟังเบิ่งไกลๆ เปิดซ้ำนี่เว้ย ฮะ เอาอีหลีเว้ยนี่ใส่ power จักตัว ใส่หน่อยแท้บ้านี่จะได้หน่อยแท้
ไฟเอ็นบ่ตัวตรงใช้สวิตช์ทิ้งตัวน้อย
สายไฟยาว
สวิตช์ทิ้งตัวน้อย
แฟดตัว แฟดตัวเป็นเรื่อง นี่ครับผมเป็น power ของยังเนี่ย K62.4 มันก็จะได้หน่อยแท้ตัว มีของปรับอยู่แม่นบ่ เปิดบ่ได้ครับมันค่า ครับเดี๋ยวจะฟังเบิ่งจักหน่อย
ครับรถอยู่ได้เลย
นี่ครับผลงานของน้องๆ พอได้ฟัง เปิดไล่สุดทะแนงกันนะวัน มันเป็นน้ำไฟเพียงน้ำเนี่ยอันแรก อันเมื่อกี้นะ ไล่สุดทะแนง สุ น้ำแนนสุดคะแนนคุณน้ำแนนนี่แหละ แมน เอาแหลมลงอีกมันแสบหู เอาโยมิกเนี่ยลง ครับเสียงก็พอได้เครื่องเสียงน้อยๆ เดี๋ยวจะถามน้องเขาครับว่าเบิ้ลงบหลายปานใด อันนี้แม่ป่ะเนี่ย แม่นักศึกษาป่ะเนี่ย
ว่าแม่ค่อยตั้งท่าอยู่
ย้ำเปิดเนี่ยตัวเรียกไฟดีๆไปเปิดน้ำจังดังมวน ครับ
อยากสัมภาษณ์ต้องไปสัมภาษณ์ได้สดไป เอาแล้วไปสัมภาษณ์อยากสัมภาษณ์เพื่อนเราไปสัมภาษณ์ ไปอยู่บ่ แม่ว่าผมแจ้ง
ครับสุดยอดแล้วครับน้องๆเขาเฮ็ดได้เบิ้ลงบหลายปานใดกว่าเนี่ย ฮะ10,000เอากับบ่ถือว่าบ่แพง ครับ จบพอดีบ่โรงงานจบบ่ เป็นได้จบยนบ่ จานได้จานต้นมาตอน จานได้
หลายคู่อยู่เลย
ฮะ
ต้นเล่าเป็นธุรการ
บ่ จานทวัฒน์ยังอยู่บ่จานทวัฒน์ บ่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะไปฟังแบบเป็นเพลงครับบัดนี้เอาเบอร์รถแห่ของใบปอก็ได้ ตอนนี้น้องเขาคัดความถี่แล้วเปลี่ยนครับต้องศึกษาอีกนิดนึง
ไอ้บัวต้องใจไอ้บัวต้องใจ
เอารถไปจอดไว้ หน้าคันนั่น
อันนี้พ่อครับ
สายไฟ สายไฟอยู่แล้วนั่นเด้
เป็นหน้าครับ
ถึงแล้วเนาะ ไล่เบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
นี่แม่สายไฟแม่
ใบปอนดังมวนอยู่ เดี๋ยวมาฟังเป็นเพลงครับบัดนี้
เอาลงมาบ่เป็นหยัง
กับคนหลายใจบ่ได้ กันเลยเว้ากับหัวใจ ว่าสร้างหัวมา บ่อยาก
อ่ะน้ำแข็งไปมาโหลด พอดีว่ามาซื้อน้ำแข็งครับผมพอดีมาพอน้องเขากำลังลองเอาน้ำแข็ง10 บาท <laughs> ก็เลยได้คลิปหนึ่งพอดี
เอาเป็นว่าอาจสิไปทางใดก็ไป บ่ต้องมาแก้โตอีหยัง มันเจ็บคอเจ็บคอจังใด
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ก่อนครับ แล้วก็ไว้ รอติดตามชมต่อไปเรื่อยครับอันนี้ก็เป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาครับ ครับ เสื้อหยังแน่ก่อนเนี่ย เสื้อหยังก่อนเนี่ย
เราชื่อเล่นชื่อ
เสื้ออีหลีนี่ละ
วรากรครับ
อันไหนวะ
วรากร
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 วรากร อันนี้เด้
อนัทครับ
อันนี้น้องซ้ายมูครับนี่จำได้เยอะแม่นวะน้องโอ นะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเราเอกสาวกันแล้วกันนะครับ พิเศษให้สายย่อกันแล้วกันนะฮะ มา ไปไปใครจะชิงและใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราระชังเขาอะไรใครจะชังรักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมรักใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้แล้วตัวเรารู้เราอยู่ปล่อยเขาชมไปใครจะรักรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไปเกิดเป็นมนุษย์และสิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาก็ไปสมัยเราช่วงชิงแข่งขันและสุดท้ายเหมือนกันก็ต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรแค่ลักโลภโกรธหลงและไม่มีความมั่นคงบนกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บแต่เรายังจะไปยึดมั่นและสัพพาสังขารรวนอนิจจาปล่อยวางมันเสีย อาทุกโหเนตนา ไปไปไป โอ้โห น่ารักมาก ใครจะเมื่อละใครจะมองจะต้องไว้วันใครจะใส่ร้ายกันและจะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาใครจะนินทาเราจะต้องทุกข์ใจใครจะรอใครจะด่าจะต้องว่าตอบใครไม่สนละใครไม่ชอบจะต้องใส่ใจใครจะคิดใส่ความเราจะต้องวุ่นจิตหากตัวเราไม่ผิดเราจะไปคิดทำไม เกิดเป็นมนุษย์และสิ้นสุดแค่ตายมาดุจดังท่อนไม้ร่มสาบโรกาเมื่อล้มเมื่อไรละประโยชน์ใดเล่าล้วนต้องสู่เผาระหามไปป่าช้าชีวิตเรายังมีเราสร้างความดีไว้เถิดได้ไม่เสียชาติเกิ ดได้ไม่ต้องอายมา อันว่าความตายคือสัจธรรมในความเที่ยงสิ้นสับสำเนียงเน่าเหม็นขึ้นมาจะเอาอะไรน้อง จะเอาอะไรกันนักหนา อย่าไปอย่าไป
ไปไหน
ไปกินเบียร์เจ้าภาพ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะแห้งมากเลยนะครับเจ้าภาพครับ
มื้อนี้เฮียนคอยเปิ้นไปภาษาฮิตหอยทงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเชื่อชนะแมงดาและกบน้อย มื้อนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมยินกลิ่นตำดัง มีตำบักหุงหมกฮวกและกุ้งหางถอนหายใจดังๆกำลังนั่งแม่คอยใส่ตึงอยากสิห้องอยากสิให้